ถ้ามันเคยเจออยู่แล้วนี่นะ
ตอนนี้นะ เขาจะเป็นลูกกากบาทเนี่ยปิดอย่างนี้ไว้ก่อนนะป่ะ เนี่ยคือเรายังไม่เอานะ
ปิดกล่อง
เนี่ย
มาดิครับ
แต่ส่วนใหญ่อะ
ก็มาดิครับ
เราก็เปิดไว้แหละ เปิดสายเสร็จแล้วไปไอ้นี่ต่อ
นี่ไงเก็บของอัตโนมัติ
ตายแบบนี้หลายคนแล้วนะ
เก็บได้เลย
เฮ้ยเก็บของไม่ทันกูนะ
เดี๋ยวมัน
แต่โดดฆ่าตัวตายแล้วนะ โดด เอือไม่ตาย จัดไป อย่าให้เสีย
เอาเลยนะ
We can land here.
เอาเลยนะ
จัดไป
ไปไหนกันไปไหนกันไป
ไป
ไปไหนกันไป ถึงไหม
เอาอยู่แล้ว มาถึงการ
ถึงอยู่แล้วไอ้ข้างหน้ามีตัวเฮ้ยเราลงไป
ไป
โอ้ยโอ้ยเราลองก่อนด้วยเอา
แล้วไอ้เหี้ย เข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวก็ได้ตัดดูมีทางเข้า
โอ้โหมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ตัวครับตัว
บางโดนนะบางโดนนะ
เฮ้ยเจออีกตัวแล้วสัตว์เอ้ยปืนไม่มีโอ้โหให้กระสุนมาแต่ให้แม่งให้ปืน
มากูมานี่ ไหนไหน
แม่งเอ้ย เร็วเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยลูกซองด้วยครับ
เนี่ยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ไหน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 
เดี๋ยวจะแล้ว ลูกซองยังไงวะ ซองจริงด้วย เดี๋ยวอยู่ไปก่อนเขามาช่วยระวังด้วยระวังด้วยนะ ตอนนี้
เป็นตอดหมา
Zombies incoming!
ไปซอมบี้ทำงาน
หลังหลังคิว
มีตัว ซอมบี้อะไร
อู้สองตัวเลย
ซอมบี้
ซอมบี้ไปแล้วซอมบี้แล้ว
จริงด้วย
มีตัวซอมบี้ไปอ่ะ
ความยาวอยู่ที่กันนะ มีตัว
ตัวนึง
เออ โอ้ยได้ตัวโอ้โหตีหนึ่งพอดีนี่หว่า
อ้าวนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
จัด
ไหนอีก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 
เออ
อุ้ยแฟด
มีใครปล่อยแฟนวะ
มันนั่นแหละ ลวงพอดีมั้ง
ไหนอีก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 
ร่วงแล้วแหละ
เออหมดแล้วมั้งตีหนึ่งอ่ะ
ขาว ขาวของเลย
อาบเลยโอ้ยเก็บเงินเลย
รอด้วยนะรอด้วยนะยังไม่ไหนนะ
ไม่ชุบเลยพี่เรา เก็บของเลย
เอาชิบหาย เอาเฮ้ยมีตัวข้างหลัง
ไหนไหน
คิวข้างหลังคิว
เดี๋ยว
ไหน
กลับหลังหันกลับหลังหัน
ชุบก่อน
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไปทาง129นี่
Dog tag has been scanned successfully.
มาละมาละ
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
มาละเสียงตีนมาละ
ถึงเพื่อนเปล่าเพื่อนก็เดินอยู่นะเนี่ย
เพื่อนด้วยแล้วก็ เป็นขึ้นคอนเทนเนอร์ ตีปอดหมาเหรอ ปืนยิงยุงเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยก็ยิงมาสามศพแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ปล่อยหมาเนี่ย
ยิงอะไรไหน
เสียงแม่งนุ่มดีว่ะ
เฮ้ยเสียงดังเข้าไปไกลดิ ลงไปนั่งดูเลยคนเดียวไป
อยู่เพิ่งไปไหนไกลนะ
เก็บของก็สิเก็บของก็สิ
เดี๋ยว เจ้าปืนลูกซองกวงนะ ตายลูกซองแม่งโอ้ยยิงไม่ทันเลย
Revived flight will arrive in 1 minute.
โอ้ระยะแรกๆเงี้ยลูกซองมันเยอะแหละ
เกาะยังไม่มีเนี่ยนะ
อืม
โลดเพลินเลย
ปังปังในอยู่เลย
กระสุนอยู่ไหนหมดครับกระสุน
นี่เอเคมาแล้ว
กระสุนไม่มีเลยเลย
ซีซั่นนี้บอกเลยไม่ต้องเติม skin ปืนนี่แบบขยะ จริงๆไม่สวย
ยังไง
มาดูซีซั่นหน้าเดี๋ยว แล้วก็ให้ของมาแบบโอ้ เหลือนมาก
เกมล้วน
14 14โอ้โห ใครวิ่งตามตูติดๆเลยวะเนี่ย
ๆเลย
รอด้วย
แม่งโคตรร้อนเลยเดี๋ยว
เนี่ย
นี่มันสุสานนี่หว่า
มาแล้ว
รอด้วย
มันจะโดดสูงไหมเนี่ยมาทางบ้านบอสได้ไหม มันบินสูงแค่ไหนไม่รู้เนี่ย
Chip terminal is almost ready.
โอ้เลียดพื้นมาเลยอ่ะ ถ้าตัวตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ถ้าตัวตรงนี้ถึงอ่ะ
ยังไงล่ะ
ยิงอะไรกัน ไหนมีอะไรยิง
Enemy down.
จริงด้วยแม่ง
ช่างมัน มีอะไรเหลือเราบ้างเนี่ย
เราเปิดนี่ครับ
The safe zone is collapsing.
เออเปิดไว้แต่มันไม่เอาของดีเว้ย
เดี๋ยวจะแอบคอยมันตรงหอคอยนะ รีบมานะ
The airdrop is coming. Skill chip ready for upgrade.
เดี๋ยวที่ถึง
ตีนอยู่ไหน
The revived flight will arrive in 1 minute. Skill chip ready for upgrade.
ซอมบี้ซอมบี้
กูเอา RPG ยิงเล่น เจอถัง
แต่ที่ว่าก็น่าจะมีประโยชน์นะ
Airdrop has been delivered.
สุนเขียวไม่มีเลยเหรอวะ
ไกลเลยล่ะทีนี้
มันโดดไม่ถึง
อยู่ไกลไม่ช่วยนะ
ช่วยไม่ได้มา
ตีนตีนตีน
ไปหาแป๊บเดียว ให้จะเป็นพอกันแล้วนั่นแหละ
Zombies incoming! Engaging zombies. Reloading.
ไอสัตว์บอทเหี้ยอะไรล่ะ
Enemy eliminated.
บอทตัวเดียวยิงแม่ง
พูดจาหยาบคาย
3-4 นัดเออ
เกือบตายอ่ะ
Using adrenaline shot now.
เห็นวงเนี่ย
The airdrop is coming.
ถึงไหนกันนะ
ใช่เดี๋ยว
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไม่กล้าออกจากบ้านเลย
airdrop เก็บยัง
เก็บไปแล้ว
ได้เลย
ปืน ไอเนี่ยปืนสั้น ปืนสั้นกับปืนไฟฟ้า
เหลืออะไรบ้าง ไม่เหลือหมด
โอ้อย่ามาเลย ตะโขบเกาะชุดเดียวเอง แต่ก็ว่า ใส่ชุดเดียว
Airdrop has been delivered.
ทำไมเราอยู่กันจากตายกันเลยเกินล่ะ
เป็นแผน
ไง ตายยอมๆมานะ
เออ ไม่เป็นไร
นี่คือแผนปู พรมย่า
ใครไม่วิ่ง
Airdrop has been delivered.
ไม่ค่อยอยากวิ่งเข้าไปแม่ง
ไหนจอน อ้าว
ล้มกลุ่มดีกว่า
ถ้าเราอยู่เนี่ย สอง
airdrop จะไปอยู่ไอ้เหี้ยลีไง
มีตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไอ้จุดแดงๆคืออะไรวะ
บอสไง
อ๋อ
ถ้ายิงบอสจะได้ของดีไป
ไหนอะ
แต่ก็จะตายก่อนจะได้ไม่ดี
มีคนรอตุ๋ยอยู่แล้วแหละ
เอ้าปืนลั่นอีกไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ เชิญแขกอีกแล้ว
เรียกเลยเหงา
มันชอบได้แต่เขียววะ
Reloading. Cover me.
เพราะว่าบอสไปไหนบอสไปเนี่ย
เหงา
สุดเยอะ
The airdrop is coming.
ไหนหมดวะเงียบจังวะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
เจ๊
เราวิ่งออกนอกวงทำไมเนี่ย ฮะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เราวิ่งเข้าวงกันนี่หว่า วิ่งไปวิ่งมาออกจากวงเลย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรยังไง
เนี่ย
สไนเหรอ
Using adrenaline shot now.
ไหน
ตรงไหน
Airdrop has been delivered.
เลยทางนู้นอ่ะหาไม่เจอ
ยังไง
หาไม่เจอหรอ ไหนวะ เฮ้ยตุยหลังมันดิ
เล็กฉายเดี่ยวตายนะ
นี่เหรอ
เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งตัว นู่น ตรงไอ้ดอก
Enemy spotted.
สองตัวสองตัวสองตัว สองตัว
Enemy eliminated.
ตรงไอ้ดอกน่ะ
Zombies incoming.
ตายแล้วหนึ่ง
สองตัวเนี่ย
ดูละ
ตรงนู้นน่ะ
มีสองตัวยิงอยู่ยิงไปแล้วตัวนึง
ไอ้ตัวสไนที่ยิงอยู่ตรงบนเขาอะ
ยังไม่เห็น
ตัวแรกก็ที่ เป้งเลยอยู่แล้ว
Chip terminal is almost ready.
ขึ้นรถไหม
เอเคกูไม่มีของที่อะไรแต่งเลยนะ
ไอ้ปืนอะไรเนี่ยสีส้มเนี่ย
The safe zone is collapsing.
จะเป็นไอ้นี่เหรอมั้งคิว
The airdrop is coming.
The revived flight will arrive in 1 minute.
ปืนไม่มีอะไรแต่งเลยนอกจากสโคปอันเดียว ยิงตัวแต่ง
Tank has been delivered.
รถถังมาแล้วรถถังมาแล้วอยู่ไหน
ไหนอะนู้น
โอ้โหเหี้ยเกิดอะไรตรงนี้วะ
รถไปดิ
ของแต่งปืนไปไหนหมดนะ
เจ้าสีฟ้าไหมของแต่งปืนอ่ะ
A full-fledged tank has been dropped.
เอาแล้วพี่
ไปเลย ยิงให้ ชัวร์ ไปเลย
คนอ่ะ คนมาไหม
เอาพี่เอาจริงเหรอ ดูถ้าเอาจริงแน่ๆ เหินฟ้า
ไม่รับไอ้เหี้ยนั่นมาด้วยเบอร์สอง
ไม่มาทำหาเลย
ขึ้นไปหนู
Let's go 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 go
โอ้ยรถถัง
ไปดิ
มีคนเอาแล้วเดี๋ยวมาก่อน
กลัวทำไมยิงมันเลย
ยังไม่มี มันเอาจะเป็นสีแดง
ปักเรียบร้อย
เรียบร้อยใครขับรถเนี่ย
เจ๊ไง
ขี่ซื้อมาเนี่ยไอ้มีคนเอาแล้วไม่ต้องแล้ว
แอบนะ
แพงแล้วน่ะเห็นไหมล่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไหน
โอ้อยู่ข้างหน้า
นี่ขี่ที่นี่อะไร ร้อนปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อนคิวมาเก็บ
เหี้ยดูไม่ได้
โดนอีกโดนอีกโดนอีกโดน
มีเหรอ
มีอีกดิ
The airdrop is coming.
ไงวะ
บ้านเนาะ
เดี๋ยวละ
หวังไม่ได้จะได้แบกงานอ่ะ
เยอะแล้วอ่ะ
เมื่อไปยังไม่ได้ยิงเลย ยิงคนเดียวเลยเนี่ยเออใช่จริงด้วย
Using adrenaline shot now.
เอาไงรถถังเอาไงดี
เอาวงก่อนดีกว่า
เอาที่อะไรไปยิงมันนะ
Airdrop has been delivered.
ไม่มีกรอบแดงเลยนะแถวนี้
แล้วมีอินฟราเรดด้วยไม่มี ตาเปล่าเนี่ย
แอบหลังแอบข้างหลังดีกว่า
ทำแบบนี้ไงทำเป็นผู้ชาย
ปืนเนี่ยยิงแม่งเลย
Taking the enemies.
เดี๋ยวก็ยิงกันเองแล้วหนัง
นี่นะมีล็อกแม่งเลย
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไปก่อนนะไปใครจะไปด้วย ยิงรอข้างใน
เดินไปแล้วพี่
ฮะ
เดินกันไปแล้วเนี่ย
เดินไปแล้วใช่ไหม
อืม
Airdrop แม่อยู่ในน้ำนั่นนะ มึงจะมาแอบที่เดียวกูทำไมวะ ควายเอ้ย มึงมาซุ่มยิงมาส่งมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน
เฮ้ยเสียงอะไรวะคอมันไหนวะ กูลงล่างนะ กูกันด้วยหนู
Chip terminal is almost ready.
โอ้ยหามเลยสวยๆก็ขึ้นตึกดีกว่ามั้งขึ้นนั่นดีกว่ามั้งไอ้อะไรนะ เคนอะ โอ้ยตัว
The safe zone is collapsing.
แล้วแล้ว ไหน อีกเปล่า อีกไหมอีกไหม หางยิงถึงดังๆอ่ะ ขึ้นสะพานเลยวะ โอ้ย
อยากแล้วด้วย
Revived flight will arrive in 1 minute.
มึงอะไรแย่งกู
ไหนอีก
Down to the last 5 teams. Reloading.
โอ้ยไม่ได้ระวัง
อะไรล่ะ
แทงเลยคันอ่ะเนี่ย
ยิงเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ
กูยังไม่ได้ยิงเลย
อ๋อ
กูมองหาข้างหลังกูอยู่เลย
งุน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 
ยังไม่ทันหลังกู ยังไงอ่ะ
โดนแล้วรีโดนแล้วรีโดนแล้วรีโดนแล้ว รีโดนแล้วรีโดนแล้วโอ้ยโดนแล้ว
คันนั้น
คิวตรงนู้นน่ะ เอาถังข้างหลังมึงอ่ะ
ต้องโดนแล้ว ตอนนี้แล้วแต่เอ้ยไม่เห็น ทำไม ที่อ้อมทางนู้นแหละ ถังคนเปลี่ยนอยู่นู่นน่ะ
Reloading.
ยิงรถระเบิดเฉยไอ้เหี้ยมันตาย
อยู่บนอากาศพี่
กำลังว่าใช่เลย คิวยิงมันระเบิดอะ
กะยิงคนเห็นคนอยู่บนไงจะโดนรถถังระเบิด
กำลังหมอบอยู่นะจ๊ะ
บอกใครพี่บอกผมเหรอ
ใครก็ได้เดี๋ยวกันเบอร์สี่สีม่วงอ่ะ
ผมไง
นั่นนะ
อยู่ไงเดี๋ยวเล็งก่อน
ไปข้างนอกนะ
เนี่ยไอ้เหี้ยต้องให้โดดร่มกลางร่มไม่ยอมกลางเป็นเหี้ยอะไรวะ เออ ที่ไม่โดดไม่ยอมกลาง
อยู่ในโกดังหรืออยู่ไหน
ข้างนอกข้างนอกกลางตู้นั่นแหละเนาะ นี่ข้างหลังนี่เออวิ่งไปแล้วหมด
Your teammate
อุ๊ยตายห่าเลยโดดมาด้วย เดี๋ยวเก็บได้
เหี้ย ทางตายหมดแล้ว
หมดแล้ว
ทั้งระเบิดหมดแล้วไม่มีแล้ว เองเล่นมาทันไหนพี่กำลังล็อกเป้าจะสอยเลย
Chip terminal is almost ready.
บุ้ม
สารได้ทำเลดีๆแล้วพี่ให้ผมลงล่างอีกโอ้ยทำอะไรกันอ่ะโอ้ยทำอะไรกันอ่ะโอ้ย หาได้ทำอะไรกันนะ สับขาหลอกกันด้วย
เกมนินจา แฟนตาซี
อะไรจ้าชิ่งอีก
Your teammate has been killed.
ตัวอีก
The safe zone is collapsing.
ข้างหลัง
มาแล้ว
มาละตีมาละตีมาละ
เนี่ยติดตามของนู้น
Your teammate has been killed.
หลังอีก
โอ้
Only two teams left. Getting close to victory.
นู่นอยู่ข้างในอยู่นู่นอ่ะ อยู่มันสามตัวนะ
ตายมันได้เรื่องเลยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เปลี่ยนไหมล่ะ เอ้าลองนี้นะ
อ้าว MVP
ถูกแม่งเป็นอย่างนี้
จีสอง เลิศอ่ะ
ลาดกูไอ้ลีสัตว์
อะไรนะมันลาดอ่ะ
ปล่อยวางเดี๋ย